อีกข่าวนึงค่ะ ศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมไทยหลวงวิเศษสาครฤทธิ์นะคะ ได้จัดกิจกรรมทบทวนยุทธวิธีศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทย ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนะคะ บางกอกน้อยค่ะ สถานีตำรวจบางกอกน้อยร่วมกับศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะ หลวงวิเศษสาครฤทธิ์ ซอยจรัญสนิทวงศ์ 22 ได้จัดกิจกรรมทบทวนยุทธวิธีศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทยให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางกอกน้อย โดยพันตำรวจเอกธนกฤษชัยจารุวุฒิผู้กำกับการสถานีตำรวจบางกอกน้อย มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจมีความรู้เรื่องมวยไทย เพื่อนำไปเผยแพร่ ถ่ายทอดนะคะสู่ชุมชนตามโครงการป้องกันภัยยาเสพติด และเป็นการเสริมสร้างสมรรถนะของตำรวจด้วยกีฬามวยไทย รวมทั้งค่ะใช้ศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมไทยหลวงวิเศษสาครฤทธิ์เป็นศูนย์การเรียนรู้ของสถานีตำรวจนครบาลบางกอกน้อย ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากนาวาเอกมโนธรและนางสุชานีแสงสุวรรณผู้อำนวยการศูนย์ กิจกรรมในครั้งนี้นะคะได้รับเกียรติจากพันตำรวจเอกภัทรพล เหล่าเปี่ยมนะคะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็คุณชัดปัดปานเอี่ยมค่ะที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตลิ่งชันนะคะมาร่วมชมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ